ตอนแรกค่ะที่ได้เห็นเป็นไวรัลกันแค่เฉพาะในประเทศ แต่กระแสจากทั้งเพจ Facebook เองจากทั้ง X ทั้ง IG ทั้ง TikTok ค่ะ ตอนนี้น้องหมูเด้งเนี่ยเขาเด้งไปได้ไกลกันจริงๆเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นในเพจเนี่ยคนก็ไปดูกันเยอะจริงๆ แล้วก็มีการแชร์คลิปน่ารักน่ารักกลายเป็นมีมแอดมินเองเขาก็ขยันถ่ายคลิปน่ารักน่ารักส่งต่อกระแสกันอย่างเสมอนะคะ มันก็เลยกลายเป็นการสร้างสรรค์ มีทั้ง fan art มีทั้งของคนไทยหรือว่าคนญี่ปุ่นด้วย กระทั่ง Official Account ของ X ก็เอาน้องไปเล่นเป็นมีมกันอย่างน้อยๆเนี่ยหลายต่อหลายคลิปมาแล้วนะคะ อย่างน้อย 2 ครั้งสำหรับ X ที่เป็นมีมของน้อง สื่อกระแสหลักเองเขาก็มาเล่นประเด็นนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น AP Reuters นิตยสาร Times BBC CNN Asahi อีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ กระทั่งสำนักข่าวในสหรัฐอเมริกาเอง เขาก็เอากระแสหมูเด้งเนี่ยไปรายงาน แล้ว National Geographic เองก็ลงเรื่องหมูเด้ง อันนี้เป็นการต่อยอดให้ความรู้เกี่ยวกับฮิปโปแคระค่ะว่าเป็นสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์นะ เป็นสัตว์อันตรายนะ คนที่เข้าใกล้ได้เนี่ยต้องเป็นคนที่ดูแลกันอย่างใกล้ชิดมาจริงๆค่ะ แต่ทีนี้ค่ะล่าสุดทางนิตยสารไทม์เองเขาก็ลงข่าวอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เป็นการพูดถึงเรื่องของการจดสิทธิบัตรและเครื่องหมายการค้า เพื่อป้องกันไม่ให้เอาน้องเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในทางการค้าโดยคนอื่น เนื่องจากว่าทางสวนสัตว์เองเขาก็มีแผนในการผลิตสินค้า เพื่อที่จะได้มีเงินกลับเข้ามาดูแลสวัสดิภาพสัตว์อื่นๆ ในสวนสัตว์ต่อไปค่ะ จากที่ก่อนหน้านี้เราได้เห็นว่ามีเพจสินค้ามีบริการบางเพจนะคะเขาคว้ากระแสของน้องหมูเด้งเอามาเล่นเพื่อที่จะเป็นไวรัลไป แต่อาจหลังจากนี้ค่ะอาจจะต้องระมัดระวังกันหน่อยละ โดยเฉพาะกับการที่จะมีคนฉกฉวยโอกาสเอาน้องไปเป็นตราสินค้าค่ะ แต่อย่างที่เรารู้ว่าจริงๆเนี่ยทางสวนสัตว์เขาเขียวเขามีฮิปโปดาวเด่นกันมาหลายรุ่นนะแอดมินเองหรือก็คือคนที่เลี้ยงน้องหมูเด้งนี่แหละ เขาก็บอกเองค่ะว่าเป้าหมายตั้งแต่ตอนสัมภาษณ์มาทำงานที่เขาเขียวเลย ก็คือต้องการปั้นให้ฮิปโปดังขึ้นมาได้ค่ะ
ไม่ได้เป็นการสัมภาษณ์ทำงานครับสัมภาษณ์บรรจุงานเมื่อก่อนคือทำงานมาแล้วเป็นลูกจ้างครับแล้วก็ มีการสัมภาษณ์บรรจุงานเขาก็สัมภาษณ์ว่าจะทำอะไรในอนาคตมีแผนอะไรอย่างเงี้ยครับก็พูดว่าเดี๋ยวทำฮิปโปที่กำลังจะเกิดให้ดังประมาณนี้ครับ
ดิฉันคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุปผาลาภวัฒนาพันธ์นะคะอาจารย์คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยว่าเอ๊ะแล้วทำไมหมูเด้งเนี่ยถึงได้มาแบบพายุแบบนี้ค่ะอาจารย์มองว่าหลักๆมันจะมีอยู่4ปัจจัยที่ทำให้ประสบความสำเร็จนะก็คือตั้งแต่ชื่อเลยชื่อเนี่ยเรียกง่ายติดปากติดหู Character ของน้องเองก็ดูมีเอกลักษณ์นะ แล้วพอดูแล้วมันมีความสุขค่ะมันน่ารัก อันนี้อาจารย์เปรียบเทียบให้ฟังด้วยนะคะว่าอย่างน้องหมีเนยเนี่ยเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาวาง character น้องให้เป็นคนอายุ 3 ขวบ แต่หมูเด้งมีความพิเศษคือจริง ๆ หมูเด้งเป็นฮิปโปแคระเป็นสัตว์ป่านะ แต่ว่าภาพที่ออกมาเขาอยู่ในสวนสัตว์กลายเป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงแล้วมันน่ารักค่ะ ท้ายที่สุดคนที่เข้าไปดูเขาชื่นชอบ เขาเอาไปเชื่อมโยงกับบุคลิกความเป็นคน ดังนั้นก็เลยกลายเป็นที่นิยมมากยิ่งขึ้นค่ะ ที่สำคัญค่ะโซเชียลมีเดียนี่แหละ เอาล่ะ หลายคนอาจจะบอกเหมือนกันนะว่าอ้าวก็เพจขาหมู and the Gang เนี่ยอยู่ใน Facebook มานานนะ จริง ๆ อยู่มา 5 ปีแล้วด้วย แล้วจริง ๆ เนี่ยเขาก็มีคนที่นิยมชมชอบกันค่อนข้างจะเยอะ คนดูแต่ละคลิปไม่น้อยทีเดียวนะคะ แต่ว่าการมาถึงของ TikTok นี่แหละ ที่ทำให้น้องไปได้ไกล คนดูคลิปบางคลิปนะ เป็นหลัก 10 ล้านกันไปเลย แต่ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นเพราะชื่อหมูเด้งหรือว่าฝรั่งเขาเรียกว่า Bouncy Pork เนี่ยแหละค่ะ มันเข้ากับบุคลิกแล้วก็สามารถเชื่อมโยงไปได้กับหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างด้วยกันค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่น้องไปไกลกว่าอาหารนะคะ ตรงเนี้ยน่าสนใจยิ่งกว่า เพราะว่าบุคลิกของน้องอะค่ะ แทนคำว่า energy แทนคำว่าแบบสุดติ่งดีด เราจะเห็นคำพูดที่มีมพูดกันเยอะอะค่ะ คือดีด เด้ง energy เยอะ ฉะนั้นน้องไปอยู่ในวงการกีฬาได้อย่างไรคะ บุคลิกต่างๆของน้องไม่ใช่แค่ของรับประทานอีกต่อไปละ แต่กลายเป็นว่าความดีด ความเด้ง ทำให้น้องไปอยู่ได้มากกว่าวงการอาหาร ตรงนี้ถือว่าน่าสนใจมากค่ะ ในความเป็นแบรนด์ของน้อง
คือของรับประทานที่ว่าเนี่ยตอนแรก ๆเขาเอาไปเชื่อมโยงกับพวกขาหมูพวกคากินะคะ ก็เลยบอกว่าน้องดูน่ากินทีเดียวนะคะ
เฮ้ยกินใบไม้ด้วยอ่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของความดีดเนี่ยเอาจริง
เฮ้ยกินจริงเหรอ
ๆลูกฮิปโปแคระเขามีพฤติกรรมดีดเด้งแบบนี้กันทุกตัว
แล้วปกติฮิปโปกินใบไม้
แต่ด้วยชื่อของหมูเด้ง มันก็เลยเข้ากันมากจริง ๆค่ะยังมีอีกปัจจัยนั่นก็คือความ
เขากินผลไม้แห้งๆ
limited
เฮ้ยอย่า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 ใจเย็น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 
หรือว่าการเข้าถึงได้จำกัดของน้องนี่แหละ คือถ้าใครอยากจะไปดูน้องเป็นตัวเป็นๆเนี่ยนะส่วนใหญ่คนจากพื้นที่อื่นเขาก็ไปได้แค่วันเสาร์วันอาทิตย์
ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นครับใจเย็น ดูสายตา
แล้วยิ่งมีการจำกัดรอบดูกันด้วย
อันนี้น้องไม่น่ากลัวนะครับแต่น่ากลัวคือตัวนี้
คนก็ยิ่งอยากจะเข้าถึง แต่ว่าหลังจากนี้ค่ะพอสวนสัตว์บอกว่ามีแผนจะติดกล้องให้ดูกันตลอด
ถ้าคนอื่นลงมาเนี่ยตัวนี้เขาไม่ให้ใครเข้าใกล้ลูกเขาหรอก
24 ชั่วโมงไปเลย มันจะขัดกับหลักนี้ไหมอาจารย์มองว่าเอาจริง
ยกเว้นผมคนเดียวเพราะผมแกล้งเขามานานแล้ว
ๆ เปิดกล้องดูออนไลน์เนี่ยนะ มันจะยิ่งทำให้ความนิยมกระจายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
อันนี้ถึงคิวลูกแล้ว
แต่ทีนี้คำถามสำคัญนั่นก็คือว่ากระแสของน้องจะไปได้ไกลแค่ไหนค่ะ
ยายไปเคี้ยวทำไม
เพราะว่าสัตว์เขาจะน่ารักมาก ๆ ก็แค่ช่วงอายุประมาณนี้แหละ 3 เดือน 4 เดือน มันก็คล้าย ๆ กับตอน fever หลินปิงใช่ไหมคะ พอโตขึ้นความน่ารักของน้องอาจจะไม่เท่าแต่ก่อนแล้ว แต่ความนิยมมันก็ค่อย ๆ จะจางไปตามธรรมชาติ แต่ทีนี้ถ้าเราเทียบกับน้องหมูเด้งกับน้องหมีเนยนะ ซึ่งหมีเนยเนี่ยเขาเป็น character จากสินค้า พอดังขึ้นมามีหน่วยงานเข้ามาร่วมต่อยอด เป็นทูตททท.ไปแล้วนะคะ แต่อย่างหมูเด้งเนี่ยจะต่อยอดยังไงได้บ้าง นอกจากจะทำเป็น character การ์ตูน ขายเป็นลายสติกเกอร์ หรือว่าทำเป็นเสื้อเป็นกางเกงเอามาขายหารายได้จุนเจือให้กับสวนสัตว์ อันนี้อาจารย์ก็ให้ความเห็นได้แบบนี้ค่ะ
วันนี้เขาตัวเล็กๆอยู่ เขาคือแบรนด์อาหารคือขาหมู คือหมูเด้ง คืออาหารที่เป็นเน้นไขมัน แต่ถ้าเกิดเรามี brand story ว่าในอนาคตเนี่ยน้องหมูเด้งสามารถไปใน track สุขภาพได้เหมือนกันนะคะ เมื่อเขาโตขึ้น ณวันนี้คือน้ำขึ้นให้รีบตัก คุณจะต้องรีบดูว่ากลุ่มที่เป็นแฟนคลับเดิม หรือเราอาจจะเรียกว่าฐานลูกค้าเดิมอะค่ะ เราจะทำยังไงให้เขารักต่อไปเรื่อยๆ เพราะตราบใดก็ตามที่หมูเด้งอายุเพิ่มขึ้น ถึงแม้ว่าจะไม่น่ารักเหมือนเดิม แต่แฟนคลับยังรักเขาอยู่
ฮิปโปกินผักใช่ไหมคะ ดังนั้นอาจารย์มองว่าเอาไปเชื่อมโยงกับพวกแบรนด์สุขภาพ พวกผักอะไรอย่างเงี้ยเป็น เครื่องหมายการค้าไปมันก็ได้เหมือนกัน แล้วอาจารย์มองด้วยว่าจริงๆเนี่ยนี่คือช่วงเวลาที่ดีนะที่สามารถเอาไปผลักดันสานต่อนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของไทยอย่างที่บอก หมูเด้งเนี่ยฮิปโปแคระหลังจากนี้เดี๋ยวน้องจะเริ่มกินพืชผักผลไม้ละ เป็นไปได้ไหมเอามะม่วงให้น้องกินแล้วเอาไปสานต่อซอฟต์พาวเวอร์จำพวกอาหารอย่างข้าวเหนียวมะม่วงที่มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยกันอยู่แล้วหรือในส่วนจัดแสดงเอาเครื่องจักสานมาทำเป็นที่พักของน้องได้ไหมขายเป็นงานหัตถกรรมเอาผ้าทอไปตกแต่งบ่อฮิปโปได้ไหมล่ะมันทำได้ทั้งนั้นล่ะค่ะแต่ท้ายที่สุดอยู่ที่ภาครัฐหรือว่าหน่วยงานนี่แหละจะทำอย่างจริงๆจังๆได้ไหมเพราะของดีของไทยเราเยอะมากหยิบยกมาเป็น character ให้เข้าไปผูกกับตราสินค้าหรือเข้าไปช่วยกับหน่วยงานอะไรทำได้หรือไม่เพื่อที่จะให้ความดังของน้องเนี่ยมันยั่งยืนมันคงอยู่แล้วตอนนี้เราได้มูลค่าจากการไวรัลของน้องเยอะจริงๆนะคะแทบจะไม่ต้องลงทุนอะไรเลยอะไวรัลไปทุกวงการจริงๆนะตอนนี้นะคะ
นี่เขาจะเด้งอยู่ถึงกี่ขวบได้คะคุณจิรชตา
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ถ้าเทียบกับน้องขาหมูนะที่เขาเป็นคนแรกเลยที่ทำเพจออกมาตอนนี้ขาหมูเด้งไม่ออกแล้วนะคะแต่ว่าขาหมูยังมีแฟนที่เข้าไปนิยมชมชอบกันอยู่นะก็อาจจะเป็นการสานต่อสัตว์ตระกูลหมูทั้งหลายที่จริงๆแล้วเป็นฮิปโปนี่แหละทางเขาเขียวเขาตั้งตระกูลหมูกันทั้งนั้นนะคะ